สวัสดีครับ สวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กับผมนายพิรวิทย์นาคอ้น เลขานุการชมรมชาวพิจิตรในพิษณุโลก รับหน้าที่เป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการในวันนี้ครับ ก่อนอื่นก็ขอกล่าวทักทายท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ทางชมรมชาวพิจิตรในพิษณุโลกได้จัดงานสานเสวนาขึ้นมาครับ ซึ่งวันนี้ทางชมรมชาวพิจิตรในพิษณุโลกนำโดยท่านพลเอกดร.สิริทิวพันธ์ประธานที่ปรึกษาชมรมนะครับและท่านดร.สมไทยวงศ์เจริญ ประธานชมรมชาวพิจิตรในพิษณุโลกรวมไปถึง ชมรมชาวพิจิตรในอยุธยาครับนำโดยคุณรจนาเพิ่มพูน ประธานชมรมชาวพิจิตรในอยุธยาอีกทั้งสมาคมชาวพิจิตรในกรุงเทพนะครับ และชมรมชาวพิจิตรในทุกจังหวัดทั่วไทยครับได้จัดเวทีสานเสวนาวัฒนธรรมของชุมชนจังหวัดพิจิตรเป็นครั้งที่2ซึ่งครั้งแรกนะครับได้จัดขึ้นที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหิน โดยมีศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นประธานครับเมื่อวันที่2กันยายนที่ผ่านมาครับ โดยวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านผู้ทรงเกียรติหลายท่านที่จะมาบรรยายเรื่องราวของชาวพิจิตรครับที่ก่อร่างเป็นวัฒนธรรมที่ส่งมาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งผู้เสวนาตอนนี้มีทั้งหมด 11 ท่านครับซึ่งตอนนี้เริ่มทยอยเดินทางมาใกล้ครบแล้วนะครับก่อนอื่นครับขอแนะนำท่านแขกผู้มีเกียรติซึ่งวันนี้ให้เกียรติมาร่วมกิจกรรมนะครับสานเสวนากับเราครับท่านแรกครับพลเอกดร.สิริทิวพันธ์ประธานสถาบันพัฒนาสี่แยกอินโดจีนประธานที่ปรึกษาชมรมจิตพิษณุโลกครับ ท่านที่2ครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สุพจน์พฤกษวรรณรองประธานสถาบันพัฒนาสี่แยกอินโดจีนครับ ท่านที่3ครับนางสาวทิพวรรณ งามพานิชยกิจผอ.กลุ่มกิจการพิเศษผู้แทนท่านวัฒนธรรมจังหวัดพิจิตรครับ และอีกท่านหนึ่งครับซึ่ง วันนี้นะครับท่านให้การสนับสนุนเราถ้าไม่มีท่านวันนี้เราคงไม่ได้ใช้สถานที่แห่งนี้ครับขอเสียงให้กับท่านปัญญาแพรมงคลนายกเทศมนตรีเมืองตะพานหินครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับวันนี้ที่ให้เราได้ใช้สถานที่นะครับผม ซึ่งวันนี้ครับขออนุญาตแจ้งนะท่านผู้เข้าร่วมเสวนาทุกท่านนะครับวันนี้เรามีไลฟ์สดนะครับผ่านทาง Facebook ชมรมชาวพิจิตรในพิษณุโลกครับซึ่งเมื่อตอนที่ทุกท่านลงทะเบียนนะฮะทุกท่านก็จะได้สแกนเข้าไลน์กลุ่มในนั้นเราก็จะมีการส่งลิงก์ไปให้ นะครับวันนี้ขออนุญาตนะครับแนะนำท่านแขกผู้ทรงเกียรติที่จะมาบรรยายเรื่องราวของชาวพิจิตรนะครับซึ่งเป็นผู้เสวนาทั้งหมด 11 ท่านครับตามลำดับนะครับประกอบไปด้วย 1 ครับท่านดร.สมไทยวงษ์เจริญประธานชมรมชาวพิจิตรในพิษณุโลกประธานบริหารกลุ่ม Wongpanit กรุ๊ปประธานการเสวนาครับ ซึ่งวันนี้นะครับท่านจะบรรยายในหัวข้อพระโหราธิบดีโหรหลวงประจำราชสำนักเป็นชาวเมืองพิจิตรครับ ท่านที่2ครับ ท่านสุชาติมูลเมืองครับหัวหน้าสวนรุกขชาติกาญจนกุมารนะครับซึ่งตอนนี้ท่านได้มาถึงแล้วครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับบรรยายในหัวข้อ เจ้าเมืองพิจิตรพญาโคตบองกับความเกี่ยวพันเจ้าพญาโคตบองที่แขวงคำม่วนประเทศลาว ครับเดี๋ยวเรียนเชิญนะครับท่านสุชาติได้เลยนะครับที่ด้านหน้าครับผมเรียนเชิญครับ ท่านที่3นะครับก็ได้เรียนเชิญครับท่านสมพรเล็กอุทัยพาณิชย์ผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์บ้านดงโฮจิมินห์จังหวัดพิจิตรนะครับซึ่งท่านจะบรรยายในหัวข้อโฮจิมินห์ลี้ภัยสงครามกับการตั้งกองทัพกู้ชาติเวียดนามที่พิจิตรครับ วันนี้นะครับเราจะได้ทราบถึงนะฮะเรื่องราวของท่านประธานโฮจิมินห์ของเรานะครับ ท่านที่4ครับดร.กมลลักษณ์ธนานันท์เมธีประธานชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนย่านวังกรดครับ บรรยายหัวข้อย่านเก่าวังกรดโลงฝิ่นยุครัชกาลที่5นะครับเรียนเชิญท่านที่ด้านหน้าได้เลยนะครับ ท่านต่อไปครับ ดร.เกษมบุญน้อยกอครับ บรรยายในหัวข้อย่านเก่าท่าล่อชุมชนชาวจีนไหหลำครับ ท่านที่6ครับ นายเขต ขออนุญาตครับนายเขตเสงพาณิชย์กรรมการมูลนิธิแก้วคุ้มครองนะครับบรรยายในหัวข้อบางขี้นาคที่มาของบางมูลนาคครับ ท่านที่7ครับ นายราชันศรีวงศ์ครับสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลโพประทับช้างผู้แทนนายทวีปชลวันรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพประทับช้างครับบรรยายในหัวข้อถิ่นประสูติพระเจ้าเสือครับเรียนเชิญด้านหน้าครับ ท่านต่อไปครับ คุณทศพลเตียวประเสริฐกุลนะครับบรรยายหัวข้อสะพานหินดานย่านเก่าปั้นจันในอำเภอตะพานหินครับผมนี่ฮะกำลังบันทึกภาพให้กับพวกเราอยู่นะครับ สวัสดี3ท่านนะครับตอนนี้เดินทางมาใกล้ถึงแล้วนะครับท่านสุชาติแดงทองดีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังหลุมครับจะบรรยายในหัวข้อหลวงปู่โง่นโสระโยพระเกจิผู้ทรงเวทวิทยาคมกับความเกี่ยวพันดวงพระวิญญาณสมเด็จพระสุพรรณกัลยาณีครับผมหรือที่เราจะรู้จักกันในนามสมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยานะครับลำดับที่10ครับ คุณสุดใจจูมจันทร์นะครับจากสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยจังหวัดพิจิตรบรรยายในหัวข้อพระเกจิและพระเครื่องดังหลวงพ่อเขียนหลวงพ่อหมอหลวงพ่อเตียงหลวงพ่อไปหลวงพ่อพิษและหลวงพ่อท่านอื่นๆนะครับซึ่งขณะนี้เดินทางมาถึงแล้วขอเสียงปรบมือให้กับท่านวิทยากรด้วยครับ ลำดับที่11นะครับ พระปรัชสงการธรรมเศรษโถหลวงพี่โตพระบ้านนอกผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์คนบึงนารางนะครับท่านจะมาบรรยายในหัวข้อค้นพบวัตถุโบราณในเมืองบึงนารางครับ ซึ่งขณะนี้นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะเข้าสู่ในช่วงของการเริ่มนะครับพิธีการเสวนา ขออนุญาตนะครับทุกท่านปรบมือต้อนรับนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติอีกท่านหนึ่งที่วันนี้นะครับเดินทางมาไกลจากอยุธยาครับ เห็นมาสวยๆนะครับคุณรจนาเพิ่มพูนและชมรมชาวพิจิตรในอยุธยาครับ นี่แหละครับเผื่อใจดีวันนี้นำของว่างมาสนับสนุนด้วยนะครับสวัสดีนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับขออนุญาตซักซ้อมความเข้าใจสักนิดหนึ่งนะครับอยากจะขอความร่วมมือทุกท่านนะครับในระหว่างที่มีการเสวนาวันนี้เรามีผู้เสวนาให้ความรู้เราทั้งหมด11ท่านด้วยกันนะครับซึ่ง ต้องบอกว่าเรามีเวลาอย่างจำกัดเนาะดังนั้นท่านจะมีเวลานะครับท่านละ15นาทีดังนั้นนะครับผู้เข้าร่วมเสวนาท่านไหนนะครับรวมถึงท่านแขกผู้มีเกียรติท่านไหนที่มีข้อเสนอแนะมีข้อคิดเห็นหรืออยากถามคำถามนะครับขอให้ท่านจดไว้เลยนะครับพอถามปุ๊บขอให้ท่านยิงคำถามโดยตรงหรือถ้าอยากเสนอแนะเพิ่มเติมสามารถจดมาให้เราได้นะครับเพราะว่าเราจะเปิดให้ทุกท่านในเสนอความคิดเห็นได้ถามได้ตอบในช่วงท้ายของการเสวนาครับ เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ขออนุญาตเรียนเชิญครับ ท่านประธานดร.สมไทยวงษ์เจริญประธานชมรมชาวพิจิตรในพิษณุโลกครับได้กล่าววัตถุประสงค์แล้วก็กล่าวเปิดนะครับงานสานเสวนาในวันนี้กราบเรียนเชิญครับ
ท่านพลเอกดร.สิริทิวพันธ์ ท่านประธานที่ปรึกษาชมรมชาวพิจิตร ท่านวิทยากรทุกท่านแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติท่านผู้ทรงคุณวุฒิผู้ร่วมงานเสวนาครั้งสำคัญของชาวพิจิตรเรา วัตถุประสงค์ของการเสวนาในวันนี้ ประการที่หนึ่งเป็นการจัดทำหนังสือ รวบรวมประวัติศาสตร์ สำคัญของเมืองพิจิตร และจัดเส้นทางการท่องเที่ยว ของดีคัมภีร์มงคลให้กับจังหวัดพิจิตร ประการที่สองเป็นการจัดทำทำเนียบรายชื่อ บุคคลสำคัญของจังหวัดพิจิตร ที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับชาติระดับนานาชาติเขียนแนวคิดและวิธีการสร้างตัวสร้างตนของเขาว่าวันที่เขาเปลี่ยนความคิดเดินทางจากจังหวัดพิจิตรที่เป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์ออกไปเนี่ยเขาไปปฏิบัติภารกิจใดถึงมีชีวิตของความสำเร็จขนาดนี้ ประการที่3จัดทำทำเนียบรายชื่ออาชีพสมาชิกชมรมชาวพิจิตรในพิษณุโลกอยุธยากรุงเทพและทุกจังหวัดทั่วประเทศ ของดีคัมภีร์มงคลตั้งแต่เรื่องราวของประวัติศาสตร์ การเกิดของพญาโคตบอง โฮจิมินห์มาตั้งกองทัพกู้ชาติที่นี่ได้อย่างไรบ้านเกิดของพญาโหราธิบดีเป็นอย่างไรการขุดพบวัตถุโบราณที่บึงนารางเป็นอย่างไรกับการร้อยเรียงเรื่องราวตั้งแต่ย่านเก่าวังกด หัวดงท่าล่อกับทุกเมืองที่เกิดขึ้นจนไปถึงบางขี้นาคหรือบางบุญนาคเหตุการณ์ดังกล่าวเราจะร้อยเรียงเข้ามาจนกระทั่งว่าสิ่งที่มีชื่อเสียงที่สุดเราต้องยอมรับว่าหลวงปู่โง่นโสระโยมีอิทธิฤทธิ์ขนาดไหนเพราะเหตุใดหลวงปู่โง่นโสระโยจึงสามารถไปบวงสรวงเจ็ดป่าแล้วนำไม้มงคลทั้งเจ็ดป่ามาทำเสาหลักเมืองให้กับจังหวัดน่านจังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัดกำแพงเพชรจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดพิจิตรกับอีกหลายๆสถานที่ผู้อย่างรู้ฟ้าดินต้องยอมรับว่าในเกจิอาจารย์ชั้นนำไม่มีใครเกินหลวงปู่โง่นโสระโยแห่งจังหวัดพิจิตรที่นี่เองนะครับวันนี้เราจะได้ทราบเรื่องราวที่ร้อยเรียงกัน เรามีคณะกรรมการจัดทำหนังสือตั้งแต่ท่านบรรณาธิการท่านสุทินเจริญสังนะครับสุทินเจริญสังเป็นประธานบรรณาธิการนี่มาแล้วนะครับมืออาชีพนะครับปรบมือหน่อยอาจารย์เพ็ญศรีรอดเกิดบรรณาธิการประวัติศาสตร์ด้านประเพณีวัฒนธรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณพีรวิทย์นาคอ้นบรรณาธิการศิลปกรรมการออกแบบ คุณไพโรจน์สวนเศรษฐ์บรรณาธิการรวบรวมรายชื่อที่อยู่ เราแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนเพื่อให้หนังสือเล่มนี้เสร็จเร็ว เราจะทำหนังสือนี่ให้ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดและประจุพระเครื่องดังของเมืองพิจิตรลงไปในหน้าปกหนังสือแล้วนำไปเสกที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แต่ละแห่งของเมืองพิจิตรให้หนังสือเนี่ยไม่กล้าทิ้งเลยนะครับต้องเอาไว้บนหิ้งบูชาอย่างเดียวเนื่องจากว่าหนังสือนี้จะบรรจุพระคาถาต่างๆที่เราคิดไม่ถึงเลยทีเดียวที่มีอยู่ในเขตพื้นที่เมืองพิจิตรเขาใช้คาถาบทไหนเล่าจึงให้เลขหวยลอตเตอรี่เนี่ย6เลขได้เลยแบบตรงไปตรงมามันเกิดขึ้นที่พิจิตรนี่เองนะครับใครๆก็รู้นะในเรื่องอย่างนี้นะครับนะนี่ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกถึงวัตถุประสงค์นะครับของการเดินทางมาที่นี่ผมชื่อสมไทยวงเจริญเป็นคนเกิดที่อำเภอตะบันหินจังหวัดพิจิตรตรงตลาดอุดมศรีนี่เองนะครับเกิดเมื่อปี 2497 ผมเกิดที่นี่แล้วอยู่ที่นี่ได้ 4-5 ปีเนี่ยไฟไหม้ทุกวันจนพ่อแม่ไม่ให้อยู่พอผมย้ายออกไปไฟก็หยุดไหม้มันเป็นอย่างนั้นไฟหยุดไหม้แล้วนะกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับที่เมตตามาถึงแล้วนะ แล้วก็เมื่อตอน 3 ทุ่ม ท่านผู้ว่าไพบูลย์ณบุตรจอมผู้ว่าเดียวก็ไลน์มาบอกว่าอยากมาไม่ได้แก้มบวมเนื่องจากว่าไปผ่าตัดฟันก็เลยมาไม่ได้จึงมอบภารกิจฉุกเฉินให้ผมมาพูดเรื่องพญาโหราธิบดีนะครับโอ้โหเนี่ยนะผมก็เพิ่งจะได้ข้อมูลเมื่อคืนนี้เองนะต้องถอดกายทิพย์ไปพบกับพระโหราธิบดี อันพระโหราธิบดีเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญท่านหนึ่งนะครับในแวดวงสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับแล้วก็พระโหราธิบดีเนี่ยเกิดที่เมืองพิจิตรเขียนไว้อย่างนี้เลยนะเกิดที่พิจิตรนะครับท่านจะอยู่ที่ไหนมายังไงเนี่ยนะไม่สำคัญแต่เกิดที่พิจิตรนะบุตรธิดาก็คือศรีปาดตำแหน่งคือโหรหลวงประจำราชสำนักเป็นอย่างนั้นนะครับ โหราธิบดีเนี่ยเป็นตำแหน่งนะครับไม่ใช่เป็นชื่อยังมีชื่อต่างๆที่สืบทอดกันมานะครับแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับศาสนาพราหมณ์อีกด้วยจึงต้องเป็นบุคคลที่มีผู้รู้ รอบรู้สัพพวิทยาการต่างๆสมเด็จกรมพญาดำรงราชานุภาพนะครับบอกว่าพระโหราธิบดีท่านนี้เป็นชาวเมืองพิจิตรนับถือกันว่าทายทำนายทายทักแม่นยำมากเคยครั้งหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากก็คือทำนายจำนวนหนูที่สมเด็จพระเจ้าปราสาททองครอบไว้นำครอบมาหนูตกมาหนึ่งตัวเอาครอบไว้เห็นต่อหน้าแล้วก็ถามพญาโหราธิบดีว่าในครอบนั้นมีหนูกี่ตัว ซึ่งถ้าคนทั่วๆไปก็ต้องตอบว่ามีหนูหนึ่งตัวเห็นกับตาจะถามทำไม ถามถกเถียงกันอย่างนี้แต่พระโหราธิบดีบอกว่าไม่ใช่แล้วก็มีมากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับปรากฏว่ามากกว่านั้นจริงๆคือมีหนูถึง5ตัวอะไรอย่างนั้นนะครับก็เป็นที่เลื่องลือนะครับแล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งได้บรรยายว่าจะเกิดฟ้าผ่าโดนหลังคาพระมหาปราสาททำให้ไฟไหม้ลามไปเนี่ยนะพระโหราธิบดีเนี่ยทายทำนายทายทักได้แม่นยำนะแล้วก็ในฐานะที่ท่านเป็นผู้ประพันธ์เรื่องหนังสือจินดามณีในปีพ.ศ. 2215 ซึ่งเป็นหนังสือแบบเรียนเล่มแรกของไทยหลังจากนั้นพระโหราธิบดีก็ถึงแก่อนิจกรรมก่อนเมื่อปีพ.ศ. 2223 นะครับเนี่ยจนกระทั่งมีเรื่องราวของสีปาดที่เกิดขึ้นเนี่ยมีกำสวนสีปาดที่แต่งโครงเพลงบทกลไว้กำสวนสีปาดล้างแรมสมร เสาะแต่ปางนครล่มแล้วไปพบไปผ่านกรโครงท่านจบแห่จวบแต่ต้นปลายแค้วหนึ่งน้อย ยืมถวายโอ้โหสนอมากเลยทีเดียวเห็นไหมครับ ทั้งหมดเนี่ยถ้าจะเล่าก็จะกินเวลาวิทยากรท่านอื่นนะครับเดี๋ยวเอกสารรายละเอียดปีพ.ศ.แผ่นดินรัชกาลอะไรที่ท่านอยู่มาถึง 5-6 รัชกาลเนี่ยนะจะร้อยเรียงลงไปในรายกลุ่มนะครับเอกสารทั้งหมดเนี่ยข้อมูลอย่างละเอียดจะร้อยเรียงไปในรายกลุ่มและจะสกัดออกมาเอาเฉพาะกึ๋นสำคัญทำเป็นหนังสือที่ทรงพลังงานอย่างมากที่สุดให้กับชาวพิจิตรนะครับนะเนี่ยหนังสือเล่มนี้ก็จะออกมานะครับก็ขอ อนุญาตได้ อธิบายนำเสนอบรรยายไตเติ้ลว่าโหราธิบดีเกิดที่พิจิตรนะนี่ความภาคภูมิใจของชาวพิจิตรเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นชาวพิจิตรจากนี้ไปพูดจาทายทักอะไรก็จะแม่นยำมากเช่นขายลอตเตอรี่แม่นยำนะนี่คนขายลอตเตอรี่มาด้วยแม่นยำมากเจ้ามือหวยกลัวแล้วกันเพราะคนพิจิตรนี่แหละนะนะครับผมขออนุญาตแค่นี้ก่อนครับวิทยากร
ขอบคุณท่านดร.สมไทยวงศ์เจริญครับ เรื่องที่สองครับ ขอเรียนเชิญครับท่านสุชาติมูลเมืองหัวหน้าสวนรุกขชาติกาญจนกุมารได้บรรยายหัวข้อเจ้าเมืองพิจิตรพระยาโคตบองกับความเกี่ยวพันเจ้าพระยาโคตบองที่แขวงคำม่วนประเทศลาวเรียนเชิญท่านวิทยากรครับ
ครับกราบเรียนท่านผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านตลอดจนท่านวิทยากร ที่จะมาบรรยายในวันนี้นะครับตัวผมเองนั้นก็ลูกหลานชาวพิจิตรนะครับเป็น คนลงช้างโดยกำเนิดนะครับ ก็ได้มาปฏิบัติหน้าที่ราชการ ช่วยราชการที่จังหวัดพิจิตรที่สวนรุกขชาติกาญจนกุมารจังหวัดพิจิตร ถ้าผมบอกไปอย่างนี้นะครับบางท่านนะครับครึ่งหนึ่ง ไม่รู้จักครับสวนรุกขชาติกาญจนกุมารที่ผมบอกแบบนี้ว่าอะไรที่ผมย้ายมาเนี่ยผมบอกว่าเฮ้ยได้ย้ายกลับมาอยู่บ้านเราแล้วนะสวนรุกขชาติกาญจนกุมาร 100% ของเพื่อนที่อยู่ในไลน์ครับมันอยู่ตรงไหนของพิจิตรวะ ทั้งที่สวนรุกขชาติกาญจนกุมารแห่งนี้ประกาศจัดตั้งพร้อมกับการจัดตั้งศาลหลักเมืองมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2520 นะฮะเห็นไหมครับที่ยังไม่รู้ตรงไหนเลยเนื่องจากว่านะครับ ชาวพิจิตรจะเรียกกันว่าอุทยานเมืองเก่า แต่โดยแท้แล้วอุทยานเมืองเก่าเป็นคำของกรมศิลปากรซึ่งประกาศจัดตั้งเป็นอุทยานเมืองเก่าตั้งแต่ปีพ.ศ. 2478 พื้นที่ครอบครองคุมถึง700กว่าไร่ นะครับ 2478 เรียงลำดับมานะครับ ต่อมาเรื่อยๆเนี่ยมันมีการประกาศคณะสงฆ์วัดก็แยกออกไปที่จริงวัดนครชุมอยู่ในเมืองเก่า มีการประกาศจัดตั้งเกี่ยวกับการศึกษาวัดโรงเรียนนครชุมก็แยกตัวออกไป จวบจนเหลือพื้นที่ประมาณ300กว่าไร่ ปีพ.ศ. 2510 โดยผู้ว่าแสวงศรีมาเสริมสมัยนั้นผมก็ประมาณ7ขวบ บินมาแล้วก็ได้ปรารภ จากท่านอธิบดีกรมป่าไม้สมัยนั้น เหตุไฉนตรงนั้นจึงมีป่าจึงเข้าไปสำรวจปรากฏพบว่าเป็นป้ายของกรมศิลปากรประกาศจัดตั้งอุทยานเมืองเก่าปีพ.ศ. 2478 จึงรู้ว่าตรงนั้นคือจุดตั้งเมืองพิจิตรเก่า จึงมีการ ขออนุญาตกรมศิลป์และทำการในเมื่อเป็นเมืองก็ต้องมีเมืองหลักเมือง